สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel อ้ายนกเนี่ยเขาก็กล่าวมาอีกแล้วนะครับว่าดีใจนำทีมศิลปินเด้เดินไปเต็นท์ไหนก็เห็นมาลัยแขวนอยู่ทุกเต็นท์ได้แทบทุกคนบางคน 400,000 500,000 ก็มีนี่คือความภาคภูมิใจของหัวหน้าขอบคุณ FC ที่ฮักและเมตตาน้องๆนะครับยิ้มแก้มแตกแล้วมื้อนี้นะนี่ก็คือความภูมิใจของเหล่าศิลปินนะครับแล้วก็อ้ายนกเองเนี่ยเขาก็ดีใจแทนน้องๆด้วยที่น้องๆเนี่ยเขามีความสามารถแล้วก็สร้างตัวเองได้มีแม่ยกรักขนาดนี้นะครับสิ่งที่แม่ยกให้เนี่ยคือกำลังใจแล้วก็พวงมาลัยน้ำใจจุดตรงนี้นะครับเราอย่าไปคิดอะไรมากนะเพราะว่าการที่แม่ยกเขาให้ทรัพย์สินหรือให้พวงมาลัยหรือให้เงินให้สตางค์มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาที่เขาอยากจะให้นะครับมันเป็นความรู้สึกดีๆที่แม่ยกอยากจะให้นะเราอย่าไปดราม่าอะไรมากมายนะครับเพราะว่าหมอลำกับ FC เป็นของคู่กันหมอลำสร้างความสุขให้กับคนดูคนดูย่อมให้ความสุขคืนก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาเต็มใจให้เราก็ต้องน้อมรับไว้เพื่อพัฒนาและปรับตัวเองนะครับให้เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นนะบอกเลยว่างานนี้นะครับหมันหมานเด้อนะครับสุดยอดมากๆเลยสะออนเนาะ <laughs> ยินดีกับศิลปินทุกคนนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังไปตลอดเลยนะจะบอกว่าเสียงวิหคเนี่ยคือวงที่สุดยอดอีกวงหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยรักมากๆแล้วก็ดีใจกับทุกคนในวงเสียงวิหคเก่งนะครับหัวหน้าและทีมงานปีที่ 4 ที่ผ่านมาตอนนี้ปีที่ 5 ก็ขอให้ดังกว่าเดิมแล้วก็ยอดเยี่ยมกว่าเดิมรวมถึง production ต่างๆที่ดีงามขึ้นไปอีกนะครับนะเราก็ต้องสนับสนุนเสียงวิหคขึ้นไปอีกละกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่นกพงศกรได้นำเสนอนะครับเขาก็ทำออกมาจากใจของเขานะครับเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขนะการที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าเราต้องทำถึงนะครับแล้วก็ทำมาจากใจเราก็ต้องเข้าถึงคนดูด้วยนะไม่ใช่เป็นการเสแสร้งหรือทำเพื่ออยากจะให้มันจบๆไปนะครับแต่เสียงวิหคเนี่ยเสน่ห์ของเขาคือทำเพื่อคนดูและทำออกมาอย่างจริงใจและที่สำคัญที่สุดคือศิลปินทุกท่านน่ะที่อยู่ในคณะที่อยู่ในองค์กรเสียงวิหคทุกๆคนเนี่ยคือมีใจรักในการเป็นหมอลำอย่างแท้จริงครับนี่คือเสน่ห์ขององค์กรหมอลำเสียงวิหคนะและเราเนี่ยก็อยากให้หมอลำเสียงวิหคเนี่ย เติบโตไปในทิศทางที่ดี แล้วก็สู้ต่อไปนะครับกับทิศทางของเขา แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน มีงานเข้ามาเยอะๆนะ ล่าสุดก็ได้ไปร่วมงานภาพยนตร์นะครับพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย เพราะว่านานๆจะมีภาพยนตร์ดีๆนะครับ มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนะคายอ้อ คายอ้อเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์ แล้วก็เข้าไปค้นหาความจริงกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะที่บอสโจยมนิน หรือบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเป็นคนกำกับนะครับ แล้วก็ดูแลตรงนี้ด้วยนะฮะอำนวยการสร้าง แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนหนังไทยของเรา ภาพยนตร์ไทยของเราด้วยนะงานนี้เสียงวิหคได้ใจไปเต็มๆนะครับ แล้วก็ได้กระแสได้คำชมไปเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้มีแต่ขึ้นอย่างเดียวฮะไม่มีลงเลย เพราะว่ากราฟเสียงวิหคเนี่ยดังมากๆตอนนี้แล้วก็กราฟขึ้นเรื่อยๆ ในวงการหมอลำเนาะติด top เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ